สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับมายามเบ็ดคือเราครับ ไปไปแล้ว สองตัวครับสองแต้ม เหยื่อปูนาน้อยครับ สวัสดียามเช้านะครับ อ่ะ ไปต่อครับ ยามมาเลี้ยว ประมาณ ยี่สิบ ไอปลาสามตัว มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับจะได้ตัวไหม หกแท้ หนึ่งตัวครับ ตัวที่สี่ กำลังสวยครับใสสวย ไหนมาสี่แต้มแล้วครับ ไปต่อครับ เอ้ยตุยจ้อย ขึ้นบัวไหล มาอีกหนึ่งแต้มครับ แต่ว่าตุยแล้ว ใสสวยตัวนี้ตุยครับ ตัวสุดท้าย แล้วก็เบ็ดอันสุดท้ายเราก็ยามมา หมดแล้วครับเน็ต ได้ทั้งหมด สี่ตัว ขอบคุณที่รับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ